ฮัลโหล สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน มาดูนะคะ วันนี้เราจะทำอ่อมเครื่องในไก่ แล้วก็สิมีกึ๋นไก่ แล้วก็มีหัวใจ ผ่า แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วเราสิมาเบิ่งกันว่าสิใส่อิหยังแหน่ มื้อนี้มีบักบวบฝรั่ง โกเก็ตนี่ล่ะค่ะ แล้วก็มีผักชีลาว แล้วก็มีต้นหอมนะคะ บักใหญ่หนึ่ง บัดนี้ก็สิมาอ่อม มาตำเครื่อง มาทำความสะอาดกึ๋นไก่ก่อนนะคะ เราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเกลือ เอาเกลือลงไปซาว เพื่อบ่ให้มันกลิ่นคาวเนาะค่ะ ล้างน้ำเกลือนะคะ มีทั้งกึ๋น มีทั้งหัวใจนะคะ ล้างแช่ไว้แล้วก็สิซาวสักสองสามน้ำเนาะ ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ค้างไว้จั่งซี้ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเนาะ แล้วก็มาลงมือตำเครื่องกันเลยค่ะ ตำเครื่อง ตำหยาบๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็มีบักพริกแหน่ มีหอมแดงแหน่เนาะ ตะไคร้ เครื่องตำอ่อมเครื่องใน ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ คั่วให้มันหอมเนาะ พร้อมแล้ว เร่งไฟเบอร์ 7 นะคะ เฮ็ดแบบง่ายๆ สไตล์อีสานบ้านเฮา ใส่หัวหอมตำใส่นี่สองหัวเด้ มันเบิ่งคือจั่งคือหลายเนาะ เอาหลายก็บ่เป็นหยังดอก ใส่มันหอม เครื่องในไก่ อ่อมเครื่องในไก่ยั่วๆ คั่วนี่ก็ต้องคั่ว เอาใบมะกรูดใส่นำเลยบ่ มันสิได้หอมเนาะ คั่วใส่กัน ใบมะกรูดนี่มาจากอุบลนะคะ ส่งตรงมาจากหลังบ้าน นี่นะคะ คั่ว เฮาก็สิคั่วให้มันสุกก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ คั่วให้มันสุกแล้ว อาจสิเสียงดังแหน่นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเครื่องดูดฝุ่นเนาะ เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดอากาศ โอ้ย เว้าผิด <laughs> เว้ากันไปแน่ แง่กันไปนำ ไปซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ป๊าด พี่น้อง แต่แม่นหอม หอมแฮง หอมแฮง นะคะ ผักชีนี่นะ ล้างเรียบร้อย ต้นหอมนะคะ มีใบมะกรูด อันนี้สองหน่วย ซื้อมาจากตลาดนัดมื้อวานนี้ สองหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ว่าสิใส่เบิดบ่ เฮาเฮ็ดกินกับน้องสาว น้องว่า ใส่เบิดโลดเอื้อย ว่าซั่น จัดการ บักใหญ่หนึ่ง ประกาศหาคนกินซอย ปิดไว้ก่อนนะคะ เฮาก็สิตุ๋นไว้เนาะค่ะพี่น้อง ตุ๋นจนว่ามันโดนๆ ให้มันนิ่มก่อน เพราะว่ากึ๋นเนี่ยมันแข็งเด้ เสียงดังแท้ ฟดบอกๆ หอมๆ ค่ะพี่น้อง หอมไปถึงบ้านคุณเลยนะคะ นี่นะคะ เฮาสิคั่วให้มัน น้ำมันบกลงก่อน หอมหอม นี่ขนาดยังบ่ทันได้ใส่เครื่อง บ่ทันครบเลยนี่ มันใส่ใบผักชีลาวลงกับอันนี้ลงกับต้นหอมลง แฮ่งสิแซ่บ แฮ่งสิหอม เพิ่มความแซ่บความนัวเนาะ ออมเครื่องในไก่นะคะ ยั่ว ไม่จกตานะคะ แซ่บอีหลี หอมน่ากินมาก น้ำเฮาก็ลงแล้วนะคะ น้ำก็บกลงแล้ว บกลงแล้ว ตอนนี้มันเดือดบุบบับบุบบับเลย <laughs> เฮาสิเอาอีหยังลงก่อน เอานี้ลงก่อนไหม เนาะ มันเดือดบุบบับบุบบับเลยนะคะ ค่อยๆเอาลง มันสิค่อยยุบลง ค่อยๆเติม เพราะว่ามันหลายเด้อพี่น้องนะ ล้างน้ำเกลือนะคะ ก็แซ่บแฮง ขอบอก ใส่ผักได้หลาย คือว่าจริงๆแล้วก็คือจะเน้นผักหลายๆเนาะ กินผักนะคะ ลดความอ้วน ตั้งแต่โควิดมานี่น้ำหนักขึ้น ผู้ใดก็ทักว่าอ้วนขึ้น แต่จริงๆแล้ว มันก็อ้วนแน่อยู่ เพราะว่าอยู่แต่บ้านเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ โอ้ย ใส่หลายแฮงพุ้นน่ะ เต็มเลย ยังอยู่ตั้งสองอย่างเด้อพี่น้อง ใส่แค่นี้ก่อน ถาดเต็มเลย แน่นๆ จะปิดฝาหม้อไว้ให้มันยุบลงจั่งใส่เพิ่มอีกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราใส่ตั้งแต่บักบวบก่อนเนาะค่ะนะ บักบวบฝรั่ง แล้วก็ผักชีลาว ยังแต่ต้นหอมบ่ทันได้ใส่เด้อค่ะ น่ากินมากเลย หอมหอมพี่น้อง อันผู้ใดอยู่ใกล้บ้านของน้องก้อยเรืองแสนนี่ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บแฮง น่ากินมากเลย หอม แซ่บถึงใจ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ผักลงไปเรียบร้อยแล้ว น่ากินหอมมาก แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวเด้พี่น้อง มีแต่ข้าวเจ้า กินข้าวหลายก็สิอ้วน ก็ต้องกินผักกินหญ้าแหน่ซั้นล่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง น่ากินบ่ เครื่องในไก่ยั่วๆ ผักเราแน่นๆ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ ออมเครื่องในไก่ ขอฝากกับพี่กับน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องก้อยเรืองแสน ฝากไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ แล้วมาดูคลิปต่อไปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ